มัน
เดี๋ยวสิเข้ากล่องเขาเบิด
เมนูอันตะตำทะเลเพิ่นว่าตำทะเล
ตำถาด
มั่ว
อืมตำมั่วตำซั่วตำอิหยังก็ว่าไป แต่บ้านข้อยเอิ้นตำข้าวปุ้น
อย่าลงคลิปของโหเบื่อ
สบายดีทุกคนอยู่กับช่อง som phit เนาะมื้อนี้
เออบ่ได้ใช่อ่ะ
ช่องใหม่ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง มื้อนี้เราสิมาชิมอาหารแม่ครัวมือใหม่เนาะ
บ่ต้องเอาใส่นี้ก็ได้อ้าวกระลิงกิ่งกลางเลย
กระจายเลย
เอายิ้มแด่แม่ครัวยิ้มแด่
นั่งตากอยู่ไหมพวก
ตากไปโลด
กล้วยนาง
บ่ แม่ครัวนี่
มาพริกผงใส่เทได้อีก
อันนั้นถ่ายถ่ายไม่คั่วเด้อ
เอาแม่ครัวสองคนยิ้มแด่แม่ครัวโอ้แนวนี้มันจังคือมัน
ใช้เบิดเลยใส่กรอบ
อันนี้พอครัวอันกระทะกระทะเหล็กอันนี้
เออพอคั่ว พอคั่ว พอคั่วกับทาเล็ก
เออ
ไอ้หลักกิน
ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์เมืองเมืองไทยพี่น้องโบ้สวยสดงดงามมาเลย
อืมเชียร์แต่แน่หนึ่งเนาะเชียร์แต่พ้นบ่ตก
อืมนี่ห้องทำครัวบ้านข้อย คือบ่ห้องทำครัวบ้านเจ้า
ประหยัดได้เยอะ
อ่าวิวิธีทำอัน
เดี๋ยวสิเข้ากล่องเขาเบิด
เมนูอันตะตำทะเลเพิ่นว่าตำทะเล
ตำถาด
มั่ว
อืมตำมั่วตำซั่วตำอิหยังก็ว่าไป แต่บ้านข้อยเอิ้นตำข้าวปุ้น
บ่บ่ได้ตำถาดที่มันอยู่ในถาดเอาลงมือได้เลยได้นี่มาเด้อมาเด้อท่านผู้ชม
แล้วว่าเอาผักว่างไว้ทั้งของมัน
บอกว่างก็ได้
เอาวางดิ
มันว่างไว้แล้วกินไม่กลัวหอน
ไม่ครัวหอนป้าเบิ่ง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 ไม่ครัวกันคุณไม่ครัว
ว่าสิชิมชิมก่อน
อย่าคนมาเถอะเอา
เออเอาใส่
เราก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะทุกคน บ๊ายบาย